เหมือนทุกตรง เหมือนทุกตรงเลยทำปากทำหน้าเหมือนเลย
สนามที่สิบสองแมตช์ที่หนึ่งหกเจ็ด มือสี่กลุ่มเอ คุณชวพัฒน์และคุณสุริยะจากทีมบางขุนเทียนกับ คุณอาทิตย์และคุณวรเชษฐ์จากทีมมิตรภาพผู้ตัดสินคุณชนินงามวัฒนานุกูล สนามที่สิบสองแมตช์ที่หนึ่งหกเจ็ด มือสี่กลุ่มเอคุณชวพัฒน์และคุณสุริยะจากทีมบางขุนเทียนกับคุณอาทิตย์และคุณวรเชษฐ์จากทีมมิตรภาพผู้ตัดสินคุณชนิน งามวัฒนานุกูล สนามที่เก้าแมตช์ที่หนึ่งหกแปด มือสี่กลุ่มบีคุณกุณภพและคุณสุรพัฒน์จากทีมมิตรภาพกับคุณธนพัฒน์และคุณพิสิทธิ์จากทีมนิเวศผู้ตัดสินคุณสมเกียรติ สนามที่เก้าแมตช์ที่หนึ่งหกแปดมือสี่กลุ่มบี คุณกุณภพและคุณสุรพัฒน์จากทีมมิตรภาพกับคุณธนพัฒน์และคุณพิสิทธิ์จากทีมนิเวศผู้ตัดสินคุณสมเกียรติ
คนเหนือ
สนามที่ห้า แมตช์ที่หนึ่งหกเก้ามือพีโยกลุ่มเอ คุณปิยวัฒน์และคุณศรีชัยจากทีมมิ มิตรภาพกับคุณสรายุและคุณปิยรัตน์จากทีมเวฟผู้ตัดสินคุณชนิน สนามที่ห้าแมตช์ที่หนึ่งหกเก้ามือพีโลกลุ่มเอ คุณปิยวัฒน์และคุณสิทธิชัยจากทีมมิตรภาพกับคุณสรายุและคุณปิยวัฒน์จากทีมเวฟผู้ตัดสินคุณชนิน สนามที่สิบห้าแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์มือพีโลกกลุ่มบี คุณธนวัฒน์และคุณสุทธิศักดิ์จากทีมเวฟ
เพิ่งแข่งกันไปทีเดียวเองครับอ่ะ
กับคุณบวรเทพและคุณภาสกรจากทีมบางเพียผู้ตัดสินคุณอนุรส
เพิ่งลงครับ แต่มัน นี่แชมป์
สนามที่สิบห้าแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์มือพีโลกกลุ่มบี
สบาย
คุณธนวัฒน์และคุณสุทธิชัยจากทีมเวฟกับคุณบวรเทพและคุณภาสกรจากทีมบางเพียผู้ตัดสินคุณอนุรส สนามที่สี่แมตช์ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งมือพีโลกกลุ่มสี่
เรา
ณัฐกรและวีรพัฒน์จากทีมเวฟ
ดูแต่ตรงแข่งที
กับคุณอนบและคุณยศพลจากทีมบางทองผู้ตัดสินคุณพงศิริ สนามที่สี่แมตช์ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งมือพีโลกกลุ่มสี่
เอามาดิ
คุณธนกรและคุณวีรพัฒน์จากทีมเวฟกับคุณอัธคุณอนบและคุณยศพล จากทีมบางทองผู้ตัดสินคุณพงศิริ
เอาหน่อยหน่อย ใจเย็นลูกพี่
แจ้ง เลื่อนรถครับผม รถยนต์หมายเลขทะเบียนนะครับสสามสเสือฉอฉิงเก้าสองสี่ห้า นะครับสเสือฉอฉิงเก้าสองสี่ห้าโตโยต้ากรุงเทพ ขอรบกวนเลื่อนรถนะครับสำนักงานอยู่นะครับ โตโยต้าสีขาวสเสือฉอฉิงเก้าสองสี่ห้ากรุงเทพนะครับ
ก็อยากจะแข่ง
ขอรบกวนเลื่อนรถนิดนึงนะครับ
จะได้บุกกี่โมง
สนามที่แปดแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดสองมือพีโลกกลุ่ม คุณสิทธิกรและคุณศิษณะจากทีมวีเวฟกับคุณภาพงษ์และคุณบุษยามจากทีมบางขุนเทียน ผู้ตัดสินคุณนพรัตน์
ตรงนี้มีหก ไม่มีเพิ่มเนาะ มันเสร็จไม่มีเสมอ ไม่มีเสมอก็มี
สนามที่แปดแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดสองมือพีโร่กลุ่มจีคุณสิทธิกรและคุณสุชนะจากทีมวีเวฟกับคุณพรพงษ์และคุณบุษยามจากทีมบางขุนเทียน ผู้ตัดสินคุณนพรัตน์
เท่าไหร่ เดี๋ยว เปลี่ยนข้างเหรอ เออตอนแรก ไปนะลอง
เราจะไปรับอะไรบอกนะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อไป อ๋อเขาประกาศให้ไปรับนะ รับต่อก็ได้มั้ง รับต่อก็ได้มั้งที่สาม อ๋อ ตามไปตามไป เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนผมมารับผมไป แฟนมารับ เอามา เขาเขา แล้วหลังสุดแข่งแล้วหลังสุดมัน ผมชอบเขาเนี่ยผมชอบเขาเนี่ยผมหลงรักเขาเก่งผมตอนนั้น เขาแข่งภาษาอังกฤษ น้อง ชื่ออะไร เอาเหรอเอานี่น้อง เหรอ โอ้ยขอบคุณเลย สนามที่สิบสี่แมตช์ที่หนึ่งเจ็ดสามมือพีลบหกพีคุณอนุสรณ์และคุณวันลบจากทีมมาราธอนกับคุณชวกรและคุณธานินจากทีมนิวเวฟผู้ตัดสินคุณธนพัฒน์สนามที่สิบสี่แมตช์ที่หนึ่งเจ็ดสองมือพีลบหกพีคุณคุณอนุสรณ์และคุณวันลบจากทีมมาราธอนกับคุณชวกรและคุณธานินจากทีมนิวเวฟผู้ตัดสินคุณธนพัฒน์สนามที่สิบหกแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดสี่มือพีลบหกเอฟคุณธนพงษ์และคุณกิตินันจากทีมนิวเวฟกับคุณสกลพัฒน์และคุณราเชนจากทีมวังตะเคียนผู้ตัดสินคุณกรพัฒน์สนามที่สิบหกแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดสี่มือพีลบหกเอฟคุณธนพงษ์และคุณกิตินันจากทีมนิวเวฟกับคุณสกลพัฒน์และคุณราเชนจากทีมวังตะเคียนผู้ตัดสินคุณกรพัฒน์สนามที่สองแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดห้ารุ่นอายุรวมกันหนึ่งร้อยยี่สิบปีรอบชิงชนะเลิศคุณวรพจน์และคุณมาร์คจากทีมมิตรภาพกับคุณภูสิทธิ์และคุณบุญมาจากทีมนิวเวฟผู้ตัดสินคุณสุรชัยสนามที่สองแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดห้ารุ่นอายุรวมหนึ่งร้อยยี่สิบปีรอบชิงชนะเลิศคุณวรพจน์และคุณมาร์คจากทีมมิตรภาพกับคุณภูสิทธิ์และคุณบุญมาจากทีมนิวเวฟผู้ตัดสินคุณสุรชัย
ใกล้แล้วครับ
คู่ต่อไปในสนามที่หกแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดแปด
ดีขึ้นบ้างไหม
หญิงคู่สี่สิบห้าปีกลุ่มเอ ดวงทิพย์และอารยาจากทีมมิตรภาพ กับพันธิตาและสมจิตจากทีมปตทผู้ตัดสินคุณเจริญชัย สนามที่หกแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดแปด หญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่ม เอ คุณคมทิพย์และคุณอารยาจากทีมมิตรภาพ กับคุณพันธิตาและคุณสมจิตจากทีมปตท ผู้ตัดสินคุณเจริญชัย
ไม่หลง แต่โดนแล้ว
น้องวรพลกับอาร์ตเลยค่ะ ให้ลงชิงในสนามที่สองเลยค่ะ
ขอตามนักกีฬาลงสนามนะครับ ประเภทมือ P ลบกลุ่ม E นักกีฬาทีมนิวเวฟคุณชาวกร คุณพานินนะครับ ลงแข่งขันสนามที่ สิบสี่ นะครับ ตามนักกีฬามือ P ลบแมตช์ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กลุ่ม E ทีมนิวเวฟคุณชาวกร คุณพานินนะครับ เชิญลงแข่งขันสนามที่ สิบสี่ นะครับ
สนามที่สิบเอ็ดแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดเก้า หญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่ม เอ คุณพิมชนกและคุณวราพรจากทีมนิวเวฟ กับคุณรัติกรและคุณสิริรัตน์จากทีมบางขุนเทียน ผู้ตัดสินคุณคมกฤษ สนามที่สิบเอ็ด ขอลงในสนามที่หนึ่งเลยค่ะ สนามที่สิบเอ็ดแมตช์ที่หนึ่งเจ็ดเก้า หญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่ม เอ คุณพิมชนกและคุณวราพรจากทีมนิวเวฟ กับคุณรัติกรและคุณสิริรัตน์จากทีมบางขุนเทียน ผู้ตัดสินคุณคมกฤษ
ขอตามนักกีฬาลงสนามนะครับ คู่ชิงชนะเลิศนะครับ คู่ชิงชนะเลิศประเภทมือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ ทีมนิวเวฟคุณภูสิทธิ์และคุณธนิตานะครับ แข่งขันสนามที่สองนะครับ คู่ชิงชนะเลิศของประเภท หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับ ขอตามทีมยูเวฟคุณบุญสิทธิ์และคุณบุญมานะครับด่วนเข้าทอสองนะครับ
สนามที่สิบสามแมตช์ที่หนึ่งแปดศูนย์หญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่มบี คุณเกษรและคุณพัชรินจากทีมปตท กับคุณวัชรินและเจเล้งจากทีมมิตรภาพ ผู้ตัดสินคุณสนั่น สนามที่สิบสามแมตช์ที่หนึ่งแปดศูนย์หญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่มบี คุณเกษรและคุณพัชรินจากทีมปตท กับคุณวัชรินและเจเล้งจากทีมมิตรภาพ ผู้ตัดสินคุณสนั่น
สำหรับนักกีฬาประเภท หนึ่งร้อยสามสิบ ตีนะครับ ที่รู้ผลรอบชิงชนะเลิศไปแล้วนะครับ นักกีฬาที่ได้รางวัลของมือ หนึ่งร้อยสามสิบ ตีที่หนึ่งที่สองที่สามร่วง ติดต่อที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับ นักกีฬาประเภท หนึ่งร้อยสามสิบ ตีที่หนึ่งที่สองที่สามร่วงนะครับ ติดต่อรับรางวัลที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับ
สนามที่สามแมตช์ที่หนึ่งแปดหนึ่งหญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่มบี คุณลัคนาและว่าที่ร้อยตรีหญิงวลัยลักษณ์จากทีมยูเวฟกับคุณปานจิตและคุณรัติการจากทีมบางขุนเทียน ผู้ตัดสินคุณหนูตะวัน สนามที่สามแมตช์ที่หนึ่งแปดศูนย์หญิงคู่ สี่สิบห้า ปีกลุ่มบี คุณลัคนาและว่าที่ร้อยตรีหญิงวลัยลักษณ์จากทีมยูเวฟกับคุณปานจิตและคุณรัติการจากทีมบางขุนเทียน ผู้ตัดสินคุณหนูตะวัน
แต้มเบียดเลยร้อยหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบสอง
สาม
เอาไม่มีใครเอาไม่มีใครว่างแล้วอ่ะ เดี๋ยวไม่งอพี่ กลับกันนะเธอสองเบิ้ล